ถักมาถึงชุดสุดท้ายแล้วนะคะ เราทำช่วงลายของดอกแล้วก็ถัก F มาอีก 4 หลักนะคะ รวมกับหลักที่เรามาร์กเป็น 5 หลัก เราก็จบแถวได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะถักลายดอกที่อยู่ตรงนี้นะคะ แถวนี้นะ แล้วก็ถักโซ่2ค่ะ โซ่2แล้วนะคะ ก็ถัก F ลงในหลักที่เราขึ้นโซ่นะคะ หลักนี้ ก็ถือเป็นหลักที่1ต่อไปเราถัก F ลงในช่องนะคะ ช่องด้านนี้นะ ถัก F ค่ะ ถัก F นะคะลงในช่องนี้ นะคะ ตามด้วยโซ่1ค่ะ ถัก F ลงในช่องโซ่เล็กๆตรงนี้นะคะ 1 หลัก แล้วก็โซ่1ถัก F ลงในช่องค่ะ ด้านริมฝั่งนี้ เราจะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก F ต่อเลยค่ะ หลักติดกันตรงนี้นะคะ แทงผ่าน2เส้น นี้เราถักมาได้1 2หลักแล้วนะคะ จะถักทั้งหมด7หลักนะ 1 2 3 4 5 6 หลักที่7ก็จะอยู่ในช่องนะคะ เราจะทำซ้ำแบบนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ พอได้หลักที่7แล้วเราก็โซ่1ถัก F ลงในช่องที่เป็นโซ่ตรงนี้นะคะ เล็กๆตรงนี้ ช่องนี้นะคะ แทงดีๆนะ ช่องนี้ค่ะ แล้วก็โซ่1ถัก F ลงในช่อง แต่ให้มาทางด้านริมนี้หน่อยนะคะ ตามด้วยถัก F ลงไปตรงหัวหลัก แบบนี้นะคะ ตรงนี้ ทุกหลักเลยนะคะ รวมแล้ว รวมกับตรงที่ลงในช่องด้วยก็จะได้7หลัก แล้วก็ทำซ้ำแบบนี้นะคะ จนมาถึง หลักที่เรามาร์กแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ถักมาถึงชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้ถัก F 5หลัก แล้วก็ที่เราถักไว้ก่อนหน้าอีก2หลักนะคะ ก็รวมเป็น7แล้วก็จบแถวได้เลยค่ะ แถวถัดไปเราจะถัก F ทั้งแถวเลยนะคะ คือลายนี้นะคะ เพื่อนๆไปถัก F ทั้งแถวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน ตรงที่เราจบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาขึ้นลายต่อไปค่ะ
มาจบแถวลาย F ทั้งแถวแล้วนะคะ แถวต่อไปเราจะขึ้นเป็นลายโป่งค่ะ ก็โซ่2 F ลงไปในหลักที่เราขึ้นโซ่นะคะ เราก็มาร์กหลักแรกไว้เหมือนเดิม ต่อไปเราจะถักโซ่2ค่ะ ถัก F นะคะ ต่อไปเว้น2หลัก ถัก F ค่ะ ถัก F 2หลักนะคะ เวลาที่เพิ่งจะถัก F ทำลายโป่งนะคะ หรือลายตะข่าย เพิ่งจะแทงผ่าน3เส้นนะคะ ปกติเราจะแทงผ่าน2เส้นแบบนี้เนาะ เฉพาะหัวหลัก เพิ่งอยากจะให้หลักเขาตรง แล้วก็ แข็งแรงขึ้นนะคะ ก็จะแทงผ่านตัวเขาเลย เราจะได้ทั้งหมด3เส้นนะคะ 1 2 แล้วก็3คือเส้นริมนี้นะ แบบนี้นะคะ ปลด2แล้วก็ F อีกหลักหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ โซ่2เว้น2ถัก F อีก2หลักนะคะ ถัดไป เราจะได้แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วในแบบที่เพิ่งทำเนี่ย เขาจะทำ หลัก1แล้วก็โซ่2เว้น2แล้วก็หลัก1นะคะ เพิ่งลองแล้วเพิ่งรู้สึกว่าช่องมันกว้างไป มันดูไม่แน่นนะคะ มันดูไม่แข็งแรง เพิ่งก็เลยแก้นะคะ เอาเป็น ให้เขาทำหลัก2แล้วก็เว้น2ค่ะ เดี๋ยวเพิ่งจะถักแบบนี้นะคะ จนมาถึง ตรงที่เรามาร์คค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ เราถักมาถึง ตัวหลัก F 2หลักตรงนี้สุดท้ายแล้วนะคะ จะได้ช่องลักษณะแบบนี้นะ 2หลักแล้วก็โซ่2เว้น2หลักนะคะ หลักสุดท้ายตรงนี้เราก็โซ่2ค่ะ แล้วเราก็จะจบแถวกับหลักที่เรามาร์กเลยนะ จบแถวได้เลยค่ะ ลอดผ่าน นี่เราก็จะเสร็จแถวนี้นะคะ เราจะถักลายช่องหรือลายตาข่ายนี้นะคะ ไปประมาณสัก 12 แถวนะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะลองถักไปดูก่อน หรือเพื่อนๆจะถักก็เอาแบบได้ตามความสูงที่เพื่อนๆต้องการเนาะ เดี๋ยวเพิ่งจะลองถักไป 12 แถวก่อนนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวถัดไปก็โซ่2ค่ะ เหมือนเดิม ถัก F ลงในหลักที่เราขึ้นโซ่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราจะมาร์กหลักตรงนี้ไว้ เพื่อทำการจบแถวเหมือนเดิมค่ะ โซ่2ถักลงในหลักนะคะ แทงผ่านในหลัก อีกหลักหนึ่งค่ะ เราจะถักเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็โซ่2ค่ะ ลงในหลัก แล้วก็มาจบแถวตรงนี้ ทำไปก่อนทั้งหมด 12 แถวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ
ค่ะ เพิ่งถักความสูงของตัวช่องตรงนี้นะคะ ทั้งหมด 15 แถวค่ะ นับจากแถวบนสุดจนถึงตัวกระเป๋าที่เราถักเอาไว้นะคะ ก็คือตรงนี้เริ่มต้นของตัวกระเป๋านะคะ วัดขึ้นมาก็จากตรงนี้ถึงบนสุด เพิ่งวัดได้ประมาณ 9 นิ้วครึ่งนะคะ พอเราทำแถวที่ 15 เสร็จแล้วเราซีจบแถว แล้วก็ทำการเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ ตัดเก็บปลายไหมให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งของกระเป๋าค่ะ คือการพับครึ่งแบบนี้นะคะ พับครึ่งแบบนี้ แล้วเราก็มาร์คทั้งสองด้านเอาไว้นะคะ จัดให้ตัวตะข่ายเนี่ยค่ะ ตรงช่องเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ให้เขามีช่องทะลุให้เราเห็นแบบนี้ค่ะ นี่นะ จัดพับให้เรียบร้อยแล้วก็ mark พอ mark เสร็จแล้วเราก็จะมา mark ตัวช่องว่างตรงนี้นะคะ กระเป๋าใบนี้เพิ่งจะทำเป็นตัว U นะคะ โค้งเป็นตัว U เพราะเดี๋ยวเราจะถักตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมขึ้น เป็นเฉียงๆขึ้นไปนะคะ แล้วก็นับ พอแบ่งครึ่งเสร็จแล้วเราก็นับตรงช่องนะคะ นับเข้ามา 1 2 3 4 5 6 6 แล้วเราก็ mark ค่ะ ฝั่งนี้เหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 นะคะ เราก็ mark ตรงกลางเราจะได้ 1 2 3 4 ค่ะ 4 ช่องตรงนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเว้าตรงนี้ค่ะ เว้าขึ้นมาอยู่2แถวนะ มันก็จะกว้างขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ เราจะไปเริ่มถักตัวสายกระเป๋ากันค่ะ